สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันดูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ น้องแมวหิวอาหารค่ะ คุณพ่อไปซื้ออยู่นะลูกนะ โอ้ยน่าสงสารจังเลยน่าสงสารจังเลย คุณพ่อไปซื้อหัวอาหารอยู่ลูก ดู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  น้องแมวหิวข้าวค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ลูกขา เดี๋ยวคุณพ่อวิ่งไปตลาดกำลังมาค่ะ หัวอาหารหมดค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เมื่อวานคมพันลืมดูค่ะ ผิดพลาดทางเทคนิค รอแป๊บหนึ่งนะลูกพ่อกำลังจะถึงบ้านแล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ดูดูดูหิวข้าวมาก กินคนละคำสองคำก่อนนะลูกแม่นะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ